นักร้องบราซิลถูกไฟดูดเสียชีวิตขณะกำลังแสดงโชว์ เพราะกอดแฟนคลับที่ตัวเปียก สื่อต่างประเทศรายงานข่าวสุดสะเทือนใจนักร้องชาวบราซิล อาร์ซาซากิ เสียชีวิตในวัย สามสิบห้า ปีหลังถูกไฟฟ้าช็อตระหว่างการแสดงสด เหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมโซราในเมือง ซาลิโนโปลิส ประเทศบราซิล หลังจากแฟนคลับที่ตัวเปียก โชกขึ้นมาบนเวทีและกอดเขา การสัมผัสกันทั้งคู่ทำให้สายไฟใกล้เคียงส่งกระแส ไฟฟ้าที่แรงมาสู่ตัวนักร้องซาซากิจนทำให้เขาเสียชีวิตทันที เบื้องต้นยังไม่มีรายงานการบาดเจ็บของแฟนคลับคนอื่นๆ และยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุใดแฟนเพลงถึงเปียกโชกแบบนั้น ด้านเจ้าหน้าที่กำลังเร่งสืบสวนอย่างเต็มที่ ขณะที่โรงแรมจุดเกิดเหตุได้ออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมอีกด้วยว่า จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งยังทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการให้ความช่วยเหลือครอบครัวซาซากิด้วย